สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะฮะกับ WISSANU นะครับผมวันนี้เรามาอยู่ใน Discord ของ Bleach Eternal Soul อีกแล้วนะครับผมมากับข่าวประจำสัปดาห์นะครับผมคลิปอาจจะลงช้าหน่อยอย่างที่บอกนะฮะงานเยอะจริงๆนะครับผมโอเคแต่พยายามจะลงให้ได้แบบทีๆละกัน 2-3 วันลงที 2-3 วันลงทีนะครับผมวันนี้นะครับผมเรามาอยู่ใน Bleach อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มีกิจกรรมมาใหม่นะครับผมเป็นกิจกรรมที่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะแจกตัวละคร2ตัวนี้นะครับผม มันชื่อว่ากิจกรรม Collab BTW นะครับผมมันจะเป็นโหมดใหม่นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวจะแจกตัวละครถ้าจำไม่ผิดน่าจะแจกตัวละคร2ตัวนี้นะครับผมเป็น นินนี่แล้วก็โนเอลนะครับผมนินนี่เนี่ยเป็นสายเสือขาวสายทักษะนะครับผมโนเอลเนี่ยเป็นสายมังกรฟ้าสาย damage นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาอ่านหน้าตาของกิจกรรมนะครับผม กิจกรรม BTW นะครับผมหรือว่า Burn the Week นะครับผม ซึ่งกิจกรรมเนี่ยจะเป็นการ collab นะครับผม BTW นะครับผมก็จะมีรางวัล login นะครับผมก็จะมีภารกิจบุญพื้นที่ลับมหัศจรรย์เขาวงกตเวทมนต์นะครับผมทัวร์ย้อนกลับลอนดอนนะครับแล้วก็ WB Supply Depot นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นกล่องนะครับน่าจะเป็นกล่องของขวัญอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีส่วนลดการ collab นะครับแล้วก็ Quest Resident นะครับแล้วก็รอบสะสมนะครับก็จะเป็นโหมดแบบว่าให้ทำกิจกรรมอะไรประมาณนี้นะครับ โอเควันนี้เราจะมารีวิวกิจกรรมไม่พอนะครับผมเดี๋ยวเราจะรีวิวตัวละคร2ตัวนี้ด้วยนะครับผมนั่นก็คือนินนี่กับโนเอลนะครับผมเริ่มกันที่ตัวละครแรกเลยนะครับผมตัวละครแรกนะครับผมก็เป็นนินนี่นะครับผม skill เดี๋ยวเราดูนี้เลยดีกว่านะครับ ก็คือเดี๋ยวบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมว่า skill เนี่ยผมไปหามาแล้วผมไปเอาข้อมูลมาแล้วนะครับผมมันยังไม่มีวิดีโอ เผยออกมานะครับผมทำให้เราเนี่ยหาข้อมูลของเจ้าตัวนี้ได้ไม่เยอะนะครับผมก็เลยได้แค่มาเป็นแบบว่า ข้อมูล ทางทฤษฎีนะครับผมข้อมูลแบบว่า มันดีตรงไหนมันเก่งตรงไหนนะครับโอเคเริ่มที่ skill แรกเลยดีกว่านะครับ skill แรกนะผม skill combo นะฮะสร้างความเสียหายกับศัตรูเดี่ยวนะครับผมลดอัตราการ heal ของศัตรูลดลง 40% 40% ต่อ1รอบนะครับโอเคลิ้นรัวไปหน่อยนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมเพราะว่ามันลดอัตราการ heal นะครับผมอันนี้มันน่าจะแบบถ้าเปรียบกับ ROV ก็เหมือนตัดเลือดอะตัดเลือดไป 40% ถือว่าเยอะมากก็ น่าจะชนะทางพวกตัวดูดเลือดนะครับผมสำหรับเจ้าตัวละครนี้นะฮะก็เป็นสายทักษะนะครับผมอยู่ในโซนของเสือขาวนะฮะ มาดูกันที่ ulti นะครับผม ulti ของเจ้าตัวนี้นะครับผมสร้างความเสียหายกับศัตรูทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ลดอัตราความเสียหายของศัตรู ลดลง 15% นะครับผมแล้วก็เพิ่มอัตรา critical ให้กับตัวละครแถวหลัง 10% เป็นเวลา2รอบนะครับผม หลังพกอาวุธนะผมจะอัตราลดความเสียหายเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็เพิ่มอัตราคีให้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ เพิ่มความเสียหาย cri ให้กับพันธมิตรที่มีการโจมตีสูงสุด 30% เป็นเวลา 2 รอบ แล้วก็ล้างสถานะทั้งหมดให้กับศัตรูแถวหลังนะครับผมก็แนะนำให้เจ้าตัวนี้ไปยืนหน้าเลยนะครับผมไปยืนหน้าเลยผมว่าน่าถ้าปั้นของแท้งผมว่ามันน่าจะสุดนะครับผมมันน่าจะ support เพื่อนได้ดีมากๆสำหรับเจ้านินนี่นะครับผมถือว่าใช้ได้เลยถ้าได้อ่าน skill มานะครับผม โอเคมาดูที่ passive ครับผม passive เจ้าตัวนี้นะครับผมเพิ่มอัตราสร้างความเสียหายนะครับผม buff แล้วก็จะมี buff ใหม่นะผมสำหรับพันธมิตรทั้งหมดนะครับผมเมื่อเริ่มการต่อสู้จะไม่สามารถลบล้างได้เมื่อ นินนี่ตายเนี่ย จะหาย buff นี้จะหายไปนั่นก็คือ Star of the Full Team หรือเปล่านะครับผมอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับผมมาแก้ผมได้นะฮะมันเป็น buff ใหม่สำหรับพันธมิตรทั้งหมดนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ Star of the Full Team นะครับผม เจ้า ไอพลังของ Star เนี่ยก็คือฟื้นฟูน่าจะฟื้นฟูเลือด 10% ของ HP สูงสุดและ 80 ค่าความโกรธให้กับตัวละครที่ได้รับความเสียหายจากอัตรา Critical นะครับผมแล้วก็ลบ CC นะครับผมทั้งหมดจากการสุ่มพันธมิตรนะฮะก็เป็นตัวละครสายล้างเลยนะผมสายล้างจริงๆนะฮะล้างไม่ยั้งแล้วก็มีฟื้นฟูอีกแล้วก็เพิ่มอัตราความเสียหาย โดยเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับแต่ก็น่าจะเพิ่มอัตราความเสียหายถือว่าใช้ได้เลยนะผมเป็นตัวละครที่ผมมองว่าเป็นสายทักษะที่แอบ support นะครับ มองว่าตัวมันค่อนข้างจะ support เพื่อนร่วมทีมได้ดีนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัวละคร SSR หรือว่า UR นะครับแต่น่าจะเป็น UR นะเท่าที่อ่าน skill มันค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่เจ้าโนเอลนะผมหรือว่าสาวน้อยน่ารักตัวนี้นั่นเองนะครับผมโนเอลเนี่ยจะเป็นสาย attack สายโจมตีแบบว่าขั้นสุดนะครับผมแล้วก็เปิดฉากฟื้นฟูด้วยก็คือมังกรฟ้านะครับผมเริ่มกันที่ skill combo นะครับผม skill combo นะฮะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเดี่ยวเพิ่มอัตรา critical 30% เป็นเวลา2รอบนะครับผมถือว่าโหดเลยนะครับผมก็คือถ้าโจมตีก็เพิ่มอัตรา cri ให้กับตัวเองอีกนะครับผมแล้วก็มาดูที่ ulti นะครับผม ulti เจ้าตัวนี้นะครับผมสร้างความเสียหายกับศัตรูแถวหน้านะครับผมมองข้ามอัตราลดความเสียหาย 10% เมื่อติด cri และจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 10% ของ Attack ของเธอเองนะครับผม ศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำหลังปลดอาวุธนะครับผมก็จะเพิ่มอัตรามองข้ามและก็เพิ่มความเสียหายเพิ่มเติมเมื่อติด cri มากขึ้นและเพิ่มโอกาสติด cri อีก 30% และความเสียหายเพิ่มเติมอีก 10% สูงสุดนะครับผม ของ HP สูงสุดและฟื้นฟูโกรธ200 หน่วยสามารถ ulti ได้ครั้งนะครับผมโคตรเถื่อนนะฮะอันนี้คือว่าเหมือนเป็นเบียร์คุยะเลยนะแอบเป็นเบียร์คุยะนะคือความโหดคือแบบดุดันจริงๆนะผมมีอัตรา cri มีอัตราความเสียหาย cri หลังผู้อูดก็จะมองข้าม ลดอัตราลดความเสียหายอีกโอ้โหโคตรสุดนะครับผมสำหรับเจ้าโนเอลเนี่ยเป็นสาย damage แบบว่าจัดจ้านจริงๆเดี๋ยวมาดูที่ passive เจ้าตัวนี้นะครับผม เพิ่มอัตรา cri มากขึ้นและเพิ่มอัตรา critical เพิ่มเติมเมื่อได้รับ damage เวลา1รอบนะครับผมเมื่อโนเอลใช้ skill ulti นะครับผมเธอจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 60% ของ attack ของเธอนะครับผม โคตรโหดอะคือแบบ ดุมากๆนะผมเจ้าโนเอลถ้าใน ulti บางทีก็เพิ่มความเสียหายไปอีกนะครับผม 60% ถือว่าเยอะมากๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวละครสาย damage ที่ ใครที่อยากจะมีสาย damage แบบว่าจัดจ้านนะครับผมแนะนำเจ้าตัวนี้โนเอลนะครับผมเป็นตัวละครใหม่ meta ใหม่นะครับผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็คงจบไปเพียงเท่านี้สำหรับตัวละคร2ตัวละครนี้นะครับผมคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกมากันได้นะครับผมส่วน Discord ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพียงประการใด WISSANU ขออภัยมาณที่นี้นะครับผมสำหรับวันนี้ WISSANU ขอลาเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ